โอ้โหสนุกจังเลยมันอะไรขนาดนี้เนี่ยมันสคีปลิวเลย
เฮ้ยว่าไงเพื่อนเกลอนายทำอะไรอยู่น่ะ
อ๋อนี่น่ะเหรอฉันกำลังเล่นเกมใหม่ล่าสุดที่กำลังฮิตในหมู่ปลาทูน่า
โอ้โหอยากเล่นน่ะโหลดยังไงอะปลาทูน่าคุง
โหลดน่ะเหรอเกมนี้ต้องซื้ออย่างเดียวเท่านั้นนายคงไม่มีปัญญาเล่นมันหรอกมันต้องใช้บัตรมาสเตอร์การ์ดนายคงไม่มีปัญญาซื้อหรอก <laughs> นายคงไม่มีปัญญา
ซื้อ
ซื้อหรอกปัญญาซื้อหรอกนายคงไม่มีปัญญา
หรอก ซื้อหรอก
ซื้อหรอกปัญญาซื้อหรอก
เฮ้ยไอปลาทูน่ากระป๋องแกดูถูกฉันมากไปแล้วนะแกดูถูกต้นตระกูลปลาไหลฉันขอสาปแช่งพ่อแกให้โดนทำซูชิที่ประเทศญี่ปุ่นอี
เฮ้ยไหลคุงนายไหวปะเนี่ย เห็นบ่นพึมพำอะไรคนเดียวตั้งนานแล้ว
อ๋อไม่เปล่าไม่มีอะไรพอดีฉันนึกขึ้นมาได้ว่าต้องไปซื้อหอยแครงให้แม่นะแล้วเจอกันนะบ๊ายบายอุ้ย งือ เจ็บใจจริงๆแต่เกาก็อยากได้บ้างอะ ลองโทรไปขอแม่ดีกว่า ใครโทรมาตอนนี้เนี่ยฮัลโหลแม่ ไหลคุงขอยืมบัตรมาสเตอร์การ์ด
คุณเบื่อหรือเปล่า อยากได้เกมหรือของออนไลน์ ก็ต้องใช้บัตรมาสเตอร์การ์ดอยู่เรื่อย แล้วเด็กๆอย่างเราจะไปเอามาจากไหนล่ะเนี่ย ไม่ต้องเสียใจไป ต้องนี่เลยแอปพลิเคชันที่ทำให้เรามีบัตรมาสเตอร์การ์ดเป็นของตัวเองได้ง่ายๆ ที่สามารถโหลดได้ทั้ง App Store และ Google Play ซึ่งวันนี้นะคะแป้งจะมาสอนทุกคนในระบบของ App Store นั่นเองค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะให้เราเข้าไปที่ App Store ค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า DeepPocket นะคะ เมื่อ search เข้าไปแล้วเนี่ยก็จะเจอเป็นรูปกระเป๋าแบบนี้ค่ะ ดาวน์โหลดแล้วก็กด Open เลยค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเห็นว่าเจ้า DeepPocket เนี่ยเป็นเหมือนกระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์นะคะ แบบเติมเงินที่เราสามารถใช้จ่ายได้ทุกที่เลยค่ะ แม้ว่าฉุกเฉินนะคะ เงินในกระเป๋าเราไม่พอก็สามารถใช้ได้ค่ะ และความพิเศษของแอปพลิเคชันนี้นะคะ นั่นก็คือระบบแชร์ค่ะ ระบบแชร์นี้เนี่ยก็เรียกง่ายๆ ก็คือระบบยืมเงินนั่นเองค่ะ เราสามารถยืมเงินจากเพื่อนๆนะคะ ในกลุ่มเพื่อนสนิทของเราได้ถึงคนละ 50 บาทเลยทีเดียว นั่นก็แปลว่าถ้าคุณมีเพื่อนเยอะเนี่ยก็สามารถแชร์เงินได้เยอะค่ะ และมั่นใจได้เลยว่าบัตร Mastercard ที่เราจะทำในวันนี้นะคะ มีระบบความปลอดภัยแน่นหนาแน่นอนค่ะ เพราะว่าจะมีการเปลี่ยนรหัส CVC นะคะ ทุกครั้งที่เราทำรายการ อู้หูช็อปอย่างสนุกแล้วนะคะ ยังมีการสะสมคะแนนได้ด้วย ยิ่งแชร์ให้เพื่อนๆมากก็มีสิทธิ์รับคะแนนเพิ่มขึ้นถึง 5 เท่าเลยทีเดียว แถมยังเติมเงินได้หลายช่องทางด้วย ไม่ว่าจะเป็น Big C Lotus 7-Eleven Counter Service และธนาคารต่างๆ ค่ะ เอาล่ะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ มาเริ่มกันเลยดีกว่า อันดับแรกนะคะ เราก็ต้องสร้างบัญชีก่อนค่ะ เมื่อเข้ามาเรียบร้อยแล้วก็จะเห็นข้อตกลงในการใช้งานนะคะ อ่านข้อตกลงต่างๆจนครบ และกด accept เลยค่ะ เราจะเห็นหน้าสมัครสมาชิก ให้เพื่อนๆกรอกรายละเอียดข้อมูลทุกอย่าง แล้วกดที่หน้าต่อไปเลยค่ะ ตรงนี้เป็นรหัสพินนะคะ เพื่อยืนยันความปลอดภัยก่อนที่จะทำรายการสำคัญๆค่ะ ให้กดไปเลย 6 ตัวที่เพื่อนๆจำได้นะคะ เมื่อเรียบร้อยแล้วให้กดต่อไปเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่เบอร์โทรศัพท์ของตัวเอง และรอรับรหัสการยืนยันจาก DeepPocket ใน Message เลยจ้า โอเค ได้มาแล้ว ใส่รหัสยืนยันให้เรียบร้อย แล้วกดต่อไป แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะ ถึงเวลาการเข้าระบบกันแล้ว ให้เราใส่รหัสพิน 6 ตัวที่เราได้ตั้งไว้เมื่อกี้ พอเข้ามาถึงในแอปพลิเคชันของเราจะเห็นได้ว่ากระเป๋าเงินของเรามีจำนวนเงิน0 บาท ขั้นตอนต่อไปแป้งจะสอนวิธีการเติมเงินเข้าไปค่ะ ให้เรากดไปที่ปุ่มบวกสีเขียวด้านบนค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นว่าช่องทางการเติมเงินมีมากมายเลย แต่ในวันนี้แป้งจะสอนวิธีการไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสค่ะ หรือว่าเซเว่นใกล้บ้านนั่นเอง ให้เรากดไปที่เคาน์เตอร์เซอร์วิส แล้วก็จะเห็นจำนวนเงินต่างๆนะคะ ให้เพื่อนๆเลือกจำนวนเงิน จากนั้นให้กดต่อไป จะเห็นได้ว่าตอนนี้เนี่ยระบบนะคะได้ขึ้นรหัส 15 ตัว เพื่อที่จะให้เราเนี่ยเอารหัสนี้นะคะไปจ่ายที่ 7-Eleven นั่นเองค่ะ แต่ขอแทรกนิดนึงนะคะ เพราะว่าบางที่เนี่ยพนักงานอาจจะไม่รู้จักรหัสนี้ ให้เราบอกพนักงานว่าคีย์รหัสนี้เข้าไปในเครื่องก่อน ถึงจะโชว์ข้อมูลค่ะ ตอนนี้เนี่ยแป้งก็ได้ไปจ่ายที่เคาน์เตอร์เซอร์วิสเรียบร้อยแล้วนะคะ เป็นจำนวน 200 บาท ก็จะโชว์เป็นการยืนยันนะคะ มาทาง message นั่นเอง เอาล่ะ ตอนนี้ก็ถึงเวลาที่เราจะเข้าไปในแอปพลิเคชัน DeepPocket กันแล้วค่ะ ใส่รหัส PIN ตามเดิม ตอนนี้เนี่ยยอดเงินก็จะเข้ามาในกระเป๋าเงินของเราเรียบร้อยแล้วค่ะ และไฮไลท์สำคัญของแอปพลิเคชันนี้เลย นั่นก็คือการทำบัตร Mastercard ค่ะ ให้เราไปที่บัตร Mastercard ข้างหลังกระเป๋าของเรานี่เอง เมื่อเข้าไปเรียบร้อยแล้ว เขาจะให้เรากรอกข้อมูลนะคะ กรอกข้อมูลให้ครบถ้วนแล้วกดเสร็จสิ้น ระบบจะทำการบันทึกข้อมูลเรียบร้อย จากนั้นให้เราออกมาแล้วก็กดไปที่บัตร Mastercard อีกครั้ง ตอนนี้เนี่ยจะเห็นได้ว่าบัตร Mastercard ของเราจะมีตัวเลขแล้วนะคะ ซึ่งเราสามารถนำรหัสบัตรนี้ไปซื้อของออนไลน์ ซื้อเกม ซื้อเพชร ซื้อเหรียญ ซื้อเกมใน Steam ซื้อสินค้าหรืออื่นๆก็ได้ค่ะ พอกลับไปที่หลังบัตรจะเห็นได้ว่าจะมี CVC หรือเป็นรหัสความปลอดภัย ซึ่งเจ้าตัวนี้เนี่ยจะเปลี่ยนทุกครั้งที่เราเข้าระบบนะคะ ก็ถือได้ว่าปลอดภัยมากๆ และระบบที่เจ๋งสุดๆในแอปพลิเคชันนี้นะคะ นั่นก็คือระบบแชร์นั่นเองค่ะ เมื่อเรากดเข้าไปนะคะ ก็จะเห็นว่าเขามีข้อตกลงนะคะว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ย add เพื่อนเข้ามาแล้วก็คือระบบเนี่ยสามารถที่จะโอนเงินให้เพื่อนอัตโนมัตินะคะ คือเราต้องยินยอมตรงนี้ก่อน แต่แป้งถือว่าเป็นระบบที่ดีมากๆนะคะ เพราะว่าวันหนึ่งเนี่ยถ้าสมมติว่ามันฉุกเฉินจริง ๆ เงินในกระเป๋าเราไม่พอนะคะ เราก็มีระบบนี้เนี่ยสามารถยืมเงินเพื่อนมาโปะก่อนนะคะ เราค่อยใช้คืนทีหลังได้ เมื่ออ่านข้อตกลงเรียบร้อยแล้วเนี่ยกดตกลงเลยค่ะ เมื่อเข้ามาในระบบแล้วเนี่ยจะเห็นว่าแป้งเนี่ยยังไม่มีเพื่อนในกลุ่มเลยนะคะ ต้องอาศัยการเชิญชวนค่ะ ให้กดไปที่ปุ่มบวกด้านบนขวามือค่ะ เมื่อเข้ามาแล้วจะเห็นว่ามีรายชื่อเพื่อนมากมายเลยนะคะ ก็จะลิงก์มาจากเมลแล้วก็เบอร์โทรศัพท์นะคะ เราทำการชวนเพื่อนค่ะ โอเค เมื่อชวนแล้วเนี่ยกลับออกมาดูอีกครั้ง จะเห็นได้ว่าก็ยังไม่มีเพื่อนใน list friend เราใช่ไหมคะ นั่นก็หมายความว่าเพื่อนของเราเนี่ยยังไม่ได้กดรับขอเป็นเพื่อนของเราค่ะ เมื่อเพื่อนตอบตกลงการขอเป็นเพื่อนแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่ารายชื่อเพื่อนจะเข้ามาอยู่ใน friend ของเราค่ะ เอาล่ะเดี๋ยวเราลองมาดูระบบนี้กันก่อนดีกว่านะคะ เริ่มกันที่จุดกลมๆนะคะที่เป็นสีเขียว นี่คือความน่าเชื่อถือค่ะ ความน่าเชื่อถือก็คือระดับสีเขียวเนี่ยก็คือมีความน่าเชื่อถือนะคะ สีส้มเนี่ยก็ปานกลาง สีแดงก็คือยืมแล้วไม่คืนแน่นอนค่ะ ต่อไปนะคะคือระบบเงินค่ะ กดไปที่เหรียญนะคะ เหรียญนี้เนี่ยคือสถานะการยืมเงินนะคะว่า คนนี้เนี่ยพร้อมให้เรายืมเงินไหมหรือยังไม่พร้อม ตอนนี้เนี่ยเห็นเป็นสีเทานะคะ อาจจะเป็นเพราะว่าเพื่อนของเราเนี่ยยังเติมเงินไปได้ไม่ถึง 24 ชั่วโมงนะคะ หรือว่ามีเงินในกระเป๋าไม่พอนั่นเอง และก็ยังมีการบอกรายละเอียดระยะเวลาการคืนนะคะ แล้วก็สถานะการชำระคืนค่ะ และถ้าเราเนี่ยไม่อยากให้เพื่อนยืมเงินนะคะ เราก็สามารถที่จะปิดกั้นเพื่อนคนนี้ไม่ให้ยืมนะคะ หรือว่าลบเพื่อนก็ได้ค่ะ และต่อไปนะคะ แป้งจะมาพูดถึงคะแนนในกระเป๋าค่ะ เจ้า DeepPocket เนี่ย เมื่อเราซื้อสินค้านะคะ หรือว่าซื้อเกม ซื้อเพชร ซื้อนู่นซื้อนี่นะคะ เราก็สามารถที่จะสะสมคะแนนตรงนี้ได้ด้วย โอเค ขั้นตอนต่อไปเนี่ย แป้งจะมาสอนเพื่อนๆนะคะ มาซื้อของใน App Store กันค่ะ ดูซิว่าจะง่ายขนาดไหนเชียว ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เปิด App Store ขึ้นมาค่ะ จากนั้นเนี่ยก็ให้เราเข้าไปที่ Apple ID ของเรานะคะ ใส่รหัสให้เรียบร้อย เข้าไปที่ View Apple ID ค่ะ เมื่อเปิดขึ้นมาแล้วให้ไปที่ Payment ค่ะ จากนั้นจะเห็นคำว่า Mastercard ให้เราใส่รหัสของเราให้ครบถ้วนนะคะ ไม่ว่าจะเป็น card number นะคะ แล้วก็รหัสความปลอดภัย รวมถึงปีและเดือนที่หมดอายุด้วยค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ให้เรากด Done บันทึกไปเลยค่ะ เมื่อบันทึกบัตร Mastercard เรียบร้อยแล้ว คราวนี้เนี่ยก็ถึงคราวช้อปปิ้งกันแล้ว ให้เพื่อนๆไปที่แอปพลิเคชันที่เพื่อนๆอยากได้ค่ะ ตอนนี้เนี่ยแป้งจะไปที่เกมนะคะ เอาเกมไหนดีนะ อยากได้ทุกเกมเลย <laughs> เดี๋ยวตอนนี้มีเกมไหนกำลังฮิตนะคะ เมื่อเลือกได้แล้วนะคะ ก็ให้กด buy ค่ะ ระบบเนี่ยจะทำการซื้อแอปพลิเคชันนี้นะคะ ทาดา เสร็จแล้วค่ะ เรียบร้อย จากนั้นก็อย่าลืมเข้าไปดูในกระเป๋าด้วยนะคะ เงินก็จะถูกหักจากบัญชีของเรา และที่ขาดไม่ได้เลย เพราะว่าแป้งบอกว่ายิ่งเราช็อปมาก เราก็จะสะสมคะแนนได้มากค่ะ เห็นไหมตอนนี้แป้งได้เพิ่ม 2 คะแนนแล้วนะ และจะบอกว่าเจ้า DeepPocket เนี่ยไม่ได้มีความพิเศษแค่นั้นนะคะ เพราะว่านอกจากเขาจะซื้อแอปพลิเคชันจาก Play Store และ App Store ได้แล้ว เขายังสามารถซื้อเกมในเว็บ Steam หรือ Origin ของ EA ได้อีกด้วยค่ะ พูดง่ายๆก็คือ ถ้าเว็บไหนเนี่ยมีการซื้อแบบ Mastercard นะคะ เจ้าตัวนี้เนี่ยก็สามารถซื้อได้ค่ะสำหรับวันนี้เนี่ยแป้งต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ ใครที่สนใจ app นี้เนี่ยโหลดกันมาเลยนะคะ เดี๋ยวแป้งจะทิ้งลิงก์ด้านล่างให้ค่ะ แล้วก็ยังจะมี Facebook นะคะ แล้วก็เว็บไซต์ของเขาด้วยให้ติดตามข่าวสารนะคะ และศึกษาเพิ่มเติมค่ะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะจ๊ะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ